สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม G-Star Power เป็นคลิปที่ 11 นะครับ เนื้อหาในวันนี้เป็นเรื่อง One Way Repeated Measure ANOVA สำหรับโปรแกรม G-Star Power เป็นโปรแกรมสำหรับคำนวณหาขนาดตัวอย่างที่ให้ใช้ฟรี อาจารย์หลายคนแนะนำให้นิสิตนักศึกษาใช้แทนสูตรทาโรยามาเน่ เพราะเชื่อว่าสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์แตกต่างกันย่อมต้องการขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมต่างกัน ขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมนั้นไม่ควรจะน้อยเกินไปหรือมากเกินไป ผู้ที่ใช้สูตรทาโรยามาเน่หรือสูตรสำเร็จรูปอื่นๆนั้น มักไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือข้อตกลงของผู้พัฒนาสูตร โดยทำการคำนวณหาขนาด n แล้วก็ทำการเก็บโดยสะดวกทำให้นะครับการใช้ทาโรยามาเน่หรือสูตรคำนวณอื่นๆนั้น มักไม่ค่อยนะครับเป็นวิธีการที่น่าเชื่อถือนะครับ ด้วยเหตุผลว่าพอนำไปใช้แล้วก็ไม่ได้ทำตาม เงื่อนไขก็คือตัวอย่างไม่ได้มาอย่าง ตามโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ทีนี้มาดูนะครับสำหรับ G-Star Power นั้นอิงกับสถิติที่ใช้ครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่อง One Way Repeated Measure ANOVA ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ความแตกต่างของค่าเฉลี่ย 3 กลุ่มขึ้นไป โดย กลุ่มผู้ให้ข้อมูลนั้นเหมือนกันทุกกลุ่มนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นการเก็บข้อมูลผู้ให้ข้อมูลเดิมซ้ำหลายครั้งนะครับ มีชื่อเรียกว่า One Way Repeated Measure ANOVA หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Within Subject ANOVA เมื่อเก็บกลุ่มเดียวซ้ำๆจึงไม่มี between subject นะครับ โดยมีตัวแปรตามหนึ่งตัวเป็นค่าต่อเนื่อง ตัวแปรอิสระเป็นตัวแปรกลุ่มที่มีการวัดซ้ำ2ครั้งขึ้นไปครับ ทีนี้ในการวิเคราะห์เราจะใช้ Analyze เลือก CLM แล้วก็ repeated measure นะครับ สร้างตัวแปร ตัว define นะครับ repeated นะครับ จากนั้นก็ ดูที่เลือกที่ option แล้วก็เลือกที่ descriptive estimate นะครับ of effect size แล้วก็ตัว observed power นะครับ เนื่องจาก one way นะครับ one way repeated measure ANOVA มันมีกลุ่มเดียว ดังนั้นจึงไม่มีตัว post hoc multiple comparison นะครับ ตัวที่เราต้องการดูนะครับดูตัวที่ 1 ก็คือว่า ตัวที่นำมาวิเคราะห์นั้นนะครับ มีความแปรปรวนแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ซึ่ง p ตัวนี้นะครับ sig value ตัวนี้ นะครับ จะต้องมากกว่าจุด05นะครับ ดังนั้น ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์นี้ ก็ไม่ได้ขัดแย้ง หรือละเมิดสมมติฐานนะครับ ตัวที่ถัดมาที่เราจะดูก็คือ partial eta square ครับ แล้วก็ตัว epsilon นะครับ ทีนี้ ในการวิเคราะห์นั้นนะครับเราอาจจะ นำผลที่ได้นั้นมาคำนวณหา G star power นะครับ ก่อนที่จะคำนวณหาเราต้องมาที่ Option ก่อนนะครับ ระบุว่าเราจะเลือกใช้ effect size จากตัว SPSS นะครับจากนั้นก็ determine นะครับเลือกตัว direct นะครับ partial eta square นะครับ ทีนี้ partial eta square นั้นที่เราได้นะครับจะเป็นเท่าไหร่ครับจุด187 นะครับเราจะใช้อยู่2ใช้ตัว GG นะครับ ใช้ GG นะจุด187 นะครับซึ่งก็คือนะครับตัว partial eta square จากนั้นก็ calculate แล้วก็ส่งตัวที่คำนวณ effect size ไปนะครับ แล้วก็ตัว alpha power นั้นใช้ default จำนวนกลุ่มเนื่องจากว่าเป็น one way repeated measure ANOVA นะครับ ก็เลยมีแค่ 1 กลุ่มครับ การวัดนะครับใช้วัด 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัวนะครับ epsilon นั้นก็คือจุด832 ครับ แล้วก็นำมาเติม จากนั้นก็ calculate ครับ ได้ตัวอย่างที่ 31 ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำดูครับก่อนอื่นเปิดข้อมูลขึ้นมานะครับวิธีการนี้คือการหาตัว partial eta square จากข้อมูลเดิมนะครับที่เรามีเรามาดูว่าทำไงนะครับ ไปที่ analyze เลือกอะไรครับ GLM นะครับ แล้วก็ repeated measure นะครับ ตัวนี้เป็น season นะครับ season นะครับ แล้วก็มี 4 การวัดอยู่4ครั้งแล้วก็ add นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น BDI นะครับเป็นชื่อตัวแปรการวัด จากนั้นก็ define นำนะครับตัวฤดูกาลที่วัดเป็นฤดูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราไม่มี subject นะครับ เพราะว่าเราใช้ one way repeated measure ANOVA ตัวที่เราต้องการก็คือตัว option นะครับ เลือกนะครับ3ตัวสำหรับตัว display mean ไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอยากจะเอาไปใช้ใน GLM นะครับ G star power นะครับ จากนั้น continue แล้วก็ตอบโอเคครับตัวที่เราจะดูก็คือว่าผลการวิเคราะห์ใช้ได้ครับ เพราะว่าตัวการวิเคราะห์ไม่ได้ละเมิดเงื่อนไขของ ANOVA นะครับ ที่ความแปรปรวนในแต่ละกลุ่มนั้นไม่แตกต่างกันนะครับตัวที่จะใช้ก็คือ eta square ครับตัวเราจะใช้ตัวนี้นะครับ eta square จุด87นะครับจุด187 จากนั้นเราก็เปิดที่ตัวอะไรครับ G star power นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเปิดก็คือตัวไหนเอ่ยเราไปที่ family size เป็น F นะครับ จากนั้นเราหาครับ ANOVA repeated measure นะครับเป็น within กับ between นะครับตัวถัดมานะครับ เราก็เลือก determine นะครับ เราเลือกตัว direct นะครับ partial eta square นะครับ จุด8ถึง7นะครับ แล้วก็ calculate นะครับ ได้ effect size ส่ง effect size มานะครับ ตัว alpha ใช้ตัว default power ใช้ default จำนวนกลุ่มนะครับ ตัวนี้มันเป็น one way repeated measure ANOVA มันมีแค่ 1 กลุ่มครับ มีการวัด 4 ครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเรา ไม่มีข้อมูลนะครับ แล้วก็จะข้ามไปนะครับ เราใช้ default ไปนะครับ ส่วนตัวนี้เรามีข้อมูลเราก็ใช้ครับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึง นะครับจุด832ครับ832นะครับ แล้วลืมไปนะครับ ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น อย่าลืมเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอบโอเค ทีนี้พอเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บ เราเข้า calculate ใหม่ครับ ส่งไปใหม่เพราะว่า มันเป็นคนละตัวกันนะครับ effect size คนละตัว โอเคนะครับ จากนั้นก็ calculate ได้ครับ อ๋ออันนี้ต้องเป็น within group ครับ Within group นะครับเมื่อกี้ผมเลือกผิดนะครับ อันนี้ก็จะต้องเป็นนะครับ จุด187ครับ แล้วก็คำนวณ effect size แล้วก็ส่งไป อ้าวแล้วไม่ได้ระบุเขาเอาใหม่ครับ โอเคนะครับ F test repeated one way ANOVA นะครับ จากนั้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ calculate แล้วก็ส่งไป นะครับ น่าจะถูกแล้วนะครับ กลุ่มมีแค่กลุ่มเดียวครับ ตัวนี้นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ จุด832นะครับ calculate นะครับ ผมได้ 31 นะครับ ก็คือกลุ่มตัวอย่าง 31 นะครับ ตัวอย่าง ที่จะทำการวัดซ้ำอยู่ 4 ครั้งนะครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ